สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยจะมาสอนทำหน่อไม้ซิ่งค่ะ หน่อไม้ซิ่งแบบแกงเปอะนะคะ อันนี้หน่อสดนะคะ หน่อสดหน่อกิมซุงค่ะ หน่อไม้หวานค่ะทุกคน นี่หน่อใหญ่ๆ ยายไปสับมาตอนเช้า นี่ค่ะ หน่อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่หั่นไปแล้วสองหน่อนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะทุกคนนี่ หั่นแบบนี้ค่ะ หั่นแบบแกงเปอะนะคะนี่หรือว่าเราจะมาดัดแปลงแบบต้มกระดูกหมูก็ได้นะคะทำได้เหมือนกันนะคะ หรือจะเอาไปแกงกะทิก็ได้นะคะ ขั้นตอนก็คือ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ หั่นหน่อไม้เป็นชิ้นขนาดนี้นะคะ นี่ ไม่บางมากค่ะ เพราะว่าเราจะทำแบบสองอย่างนะคะ เราจะทำเป็นต้มกระดูกหมูก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำแกงเปิดก็ได้ เราก็เลยมาหั่นให้หนาหน่อยนึงนะคะ แกงกะทิก็ได้ค่ะ นี่หั่นแบบนี้ค่ะ ทุกคนอ่อนๆเลยค่ะ สับมาจากสวนใหม่ๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่อนๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปหั่นเสร็จแล้วนะคะ ยายจะไม่ได้ทำจนแบบพาทำจนหมดทุกอย่างนะคะ แต่ยายจะอธิบายความหมายให้เข้าใจง่ายๆเลยค่ะ คืออย่างนี้เราหั่นได้เป็นชิ้นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนนี่ใส่กระมังนะคะ นี่ยายหั่นยังไม่เสร็จเดี๋ยวต่อไปยายจะหั่นเดี๋ยวยายจะสาธิตอันนี้ให้ฟังเฉยๆที่เราหั่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะเอาเกลือนะคะ เกลือมาคลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าหน่อไม้มันจะอ่อนนุ่มนะคะคลุกเคล้าเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะไปใส่ซึ้งนึ่งนะคะ ไม่ได้ยังไม่ใส่ถุงนะคะ นึ่งก่อนนะคะ นึ่งใส่ถุงสามสิบนาที นึ่งใส่ซึ้งค่ะ นึ่งใส่ซึ้งสามสิบนาที หรือว่าจะใส่หวดก็ได้แล้วแต่คนไหนมีภาชนะอะไรนะคะยายจะไปนึ่งสามสิบนาที พอนึ่งเสร็จ หน่อไม้ไผ่สดแบบนี้ค่ะ นึ่งเสร็จนะคะ เราจะเอาทัพพีตักเข้าใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงแล้วแต่เราจะอยากได้เยอะน้อยนะคะ ประมาณครึ่งโลหรือโลนึงก็แล้วแต่หม้อนึงประมาณแกงครั้งนึงอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ ตามใจชอบจะทำใหญ่ทำเล็กทำอะไรใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงเสร็จแล้วมัดถุง มัดถุงแน่นๆเสร็จแล้วใส่ถุง ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งนะคะ ใส่เป็นสองถุงนะคะ ถุงแรกใส่ไปแล้วก็ใส่ถุงสองซ้ำไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งอีกห้านาที นึ่งถุงที่สองนะคะ ที่เรารัดรวมกันสองถุงนะนึ่งแป๊บเดียวนะคะ นึ่งพอมันร้อนแป๊บเดียวฆ่าเชื้อ แล้วเราก็จะเอาออกมา เอาเชือกฟางมัดสองข้าง แล้วเราก็จะแฝนเอาไว้นะคะ แฝนเอาไว้กินนานๆเนี่ยนะคะ ทุกคน เราอยากกินหน่อไม้สดตอนหน้าแล้งนะคะ สามารถมีกินนะคะ ทุกคนหวังว่าคงเข้าใจนะคะที่ยายพูดนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจเปิดฟังหลายๆเที่ยวก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชม นี่หน่อสดๆเลยค่ะเดี๋ยวยายจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกคนนะคะ รวยๆเป็นเศรษฐีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ